กระดกเนี่ย
อืม
เพราะเวลาจะทำกับข้าวทีครัวเราอยู่ตรงนี้เอง
มีครบเนี่ยมะกรูดไม่มีใบมะกรูดตะไคร้
เดินเดิน มะกรูดมะกรูดกำลังปลูก
อ่า
มะกรูดเนี่ยมันยังขึ้นกำลังปลูกแล้วก็ผัก
อ่าโอเคครับนี่คือต้นพริกครับท่านผู้ชมครับ
เออนี่จะเด็ดทีทีละกำเนี่ยเราเราได้เลยพวก
อ่า ไม่ต้องไปแช่ตู้เย็นเลย
ใช่ใช่ไม่ต้องแช่
ครับและนี่มันต้นอะไรเนี่ย
อันนี้ฟักทองค่ะ
ฟักทองโอเคครับ
อันนั้นฟักทองอันนี้กำลังจะขึ้นเขาเรียกอะไรของถั่ว
อืม
จะลงพวกเออ คือจะกินอะไรก็จะลงไอ้นั่นแหละเอาชอบอะไรก็มาลงอย่างละหน่อยละหน่อยละหน่อย
อืมตรงนี้ก็เป็นแตงกวาทั้งหมดทั้งสองแปลงเลย
ค่ะอันนี้เป็นแตงกวาอันนู้นเป็นถั่วอันนู้นเป็นเอ่อผัก
เป็นถั่ว
อันนี้ พวกนี้จะเป็นผักสลัด
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาดูสวนผสมผสาน
เพิ่งเริ่มค่ะเนี่ยเพิ่งเริ่มทำ
นะครับของพี่อะไรเนี่ยพี่อะไรครับ
ที่หมายค่ะ
พี่หมาย
ค่ะ
พี่หมายนะครับ
ค่ะเพิ่งเริ่มค่ะเพิ่งเริ่มเนี่ย
อืม เพิ่งเริ่มนะฮะแต่ในเนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณสักหนึ่งงาน
ในงาน
ก็ปลูกผักไว้ทานอย่างเดียวพร้อมเลี้ยงไก่ไว้ห้าสิบตัว
ผักแล้วแล้วก็เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาปลาดุก
ปลาห้าร้อยปลาดุกห้าร้อยตัว
โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
ถ้าโควิดสักสักโควิดนี่คือไม่กลัวเลยมีของกินมี
อีก อ่า ครับโอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
เออ เออ
อืมโอเค
เอาผักไปตะลีแกเอาเอาผักต้นหอมใช้ไหมล่ะต้นหอมใช้ก็เอาไปตะลีหนึ่งเนาะ หายากจะตายนี่นี่ค่ะเอาเอามาปลูกไว้ในกลัวมันจะ
เออ
สูญพันธุ์
คือคือตรงนี้ปลูกเสร็จปุ๊บครัวอยู่ตรงนี้
กลัวอยู่ตรงนี้
ถ้าต้องการจะทานอะไรก็เปิดประตูนี้ออกมา
ก็เปิดประตู กำลังผัดอยู่เนี่ยขาดหอมก็วิ่งมาเอาขาดอะไรก็วิ่งมาได้เลย
อ่า ของสดๆไม่ต้อง
ใช่ใช่ไม่ต้องเก็บแช่ตู้เย็น
ปลอดปลอดสารพิษหมด
ใช่
โอเคครับท่านผู้ชมครับแปลงปลอดสารพิษนะฮะหรือครัวเคลื่อนที่นี่เอง
เออ
อ่าครับท่านผู้ชมครับก็มีทุกอย่างนะฮะผักครับท่านผู้ชมทุกชนิดนะ
ทำได้สัก
แม้กระทั่งไข่ไก่ก็เลี้ยงเองเป็นไก่ชีวภาพด้วย
ใช่ใช่ ไก่อารมณ์ดีเนี่ยเอาผักให้มันกินเนี่ยเวลาผักเราเยอะๆเนี่ยเราก็เด็ดผักไป
เออโอ้พี่ภาคให้เรียบร้อยเลยเออไข่ไก่อารมณ์ดี
ไก่อารมณ์ดี
ครับ
เขาจะมีความสุขนะเพราะได้ผักไปนี่เขาจะกินกินเสร็จแล้วก็นอน เราเห็นเลยว่าเอ้ยมันมีความสุข
โอเคครับ โอ้โหนี่ก็มีความสุขดีนะพี่มีความสุขไหมพี่
เนาะ พี่เอ้ยชีวิตเราวิ่งเราเราอยู่แต่ต่างประเทศเนาะ
อ่า
แล้วเคยเห็นเขาทำ เมื่อไหร่เราจะได้อยู่บ้านทำเหมือนเขาแบบนี้สักที
อืม ตอนนี้ถือว่าเป็นบั้นปลายชีวิตของพี่ยัง
ค่ะแล้วคิดว่าเป็นบ้านปลายนะ
เออ
คิดว่าไม่รวยหรอกแต่ว่าเราเราเราพออยู่ได้
อ่าโอเค
แต่มีความสุขพี่
ครับ
ถามว่าจะทำแบบนี้เพื่อรวยไหมแต่ว่าอยากได้กินอะไรก็ปลูกมันอันนั้นแหละเออ
อืม
แล้วแล้วมันมีความสุขตรงที่พอมันเยอะเราก็ได้แบ่งปัน
ก็ในส่วนตรงนี้ถือว่าเป็นการประหยัดไปในส่วนหนึ่ง
แบ่ง แบ่งปันเลยเพราะว่าแล้ว
แล้วประหยัดไหม
ประหยัดด้วยแล้วแล้วไม่เหนื่อยเลยนะพี่ทั้ง ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย
มันจะไปเหนื่อยได้ไงเขาเรียกว่าปลูกแบบมีความสุข
ไม่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมันเหนื่อยนะแต่แต่เหนื่อยแล้วพอมันนึกถึงแล้วมันมีความสุข
แต่เราได้ความสุขไหม อ่านั่นแหละครับ
เราเคยฝันนะว่าเราอยากทำแบบนี้
อ่านั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
ใจไหมว่า เออเคยฝันว่าอยากทำแบบนี้แล้วทีนี้พอมาปุ๊บเหนื่อยแค่ไหนมันก็สุขใจนะมันปลื้มใจมันพอของขึ้นมา
นี่แหละครับ อันนี้แหละครับท่านผู้ชมฟังไว้นะครับท่านผู้ชมนะยามบั้นปลายชีวิตชีวิตต้องเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ถามว่าแฟนเคยแฟนถามว่า เขาเรายังไม่อยากมามาอยู่เมืองไทยอยากจะอยู่ก่อนว่าเขาก็เลยถามว่า เธอเธออยากจะไปนอนเฝ้าบ้านหรืออยากจะไปมีความสุขอยากทำอะไรทำอยากไปกินได้อยากกินอะไรก็ได้กิน
อืม
หรือเธอจะไปนอนเฝ้าบ้าน
แฟนอายุเท่าไหร่ครับ
แฟนห้าสิบหก
แฟนห้าสิบหก
เขาเลยถามว่าหรือเธออยากจะไปนอนมีตังค์แหละแต่ไปนอนเฝ้าบ้านกับกับพอกับแค่พอมีกิน
ครับ
แล้วอยากทำอะไรได้ทำเธอเอาอันไหน
อืม
เออนี่นี่แฟนบอกแบบนี้เราก็ลังเลลังเลเราคิดเอ้ยเราห้าสิบเจ็ดแล้วมันน่าจะแค่หกหกสิบ กว่ากว่าสักนิดแล้วค่อยกลับบ้านแต่พอเขาพูดคำนี้เอาไปก็ไปวะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า แล้วถามจริงๆว่าแฟนน่ะเป็นคนเยอรมันแล้วอยู่ได้ไหมแฟน
แฟนชอบมากไม่เคยบ่นไม่เคยบ่นเลยว่าร้อน
ชอบแบบนี้เลย ชอบชอบวิถีชีวิตแบบนี้เลย
ค่ะ เรายังบ่นว่าร้อนนะแต่เขาไม่เคยบ่น
ไม่เคยบ่นเลย
เขาคือเขาบอกว่าร้อนนี่ก็วิ่งอาบน้ำได้น้ำมีทุกจุดเขาทำที่อาบที่ลาดน้ำของเขาแต่เขาไม่เคยบ่นว่าโอ้ยฉันเบื่อฉันบ่นร้อนนะอยู่ไม่ได้ไม่มีค่ะ
อืม อ๋อ อืมครับครับอืม
อืม คือคือ คือแกรักอะอะไรที่เป็นไทยไทยแกชอบหมดของไทยคนไทยรักหมด
ครับ
ค่ะ คือ มันลำบากไหมมันกับการที่เราเคยอยู่เย็นแล้วมาอยู่ร้อนทรมานนะสำหรับเขาแต่ถ้าชอบแล้วมันมามันอยู่ได้อะมันชอบอะ
อืม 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 ครับครับ
ค่ะ คือมาแบบใจมาด้วยใจเนี่ยมันอยู่ได้
อืม
ค่ะแต่ถ้ามาเพราะบังคับยังไงมันก็ทรมานมันก็จะอึดอัดมันก็จะอยู่ไม่ได้
คือ ที่บ้านผมก็อยู่ในตัวเมืองเหมือนกันพี่ผมก็มีเนื้อที่เออพอสมควรก็มีส่วนหนึ่งผมก็แบ่งมาทำปลูกผักสวนครัวแบบเนี้ย
ค่ะ
นะครับนี่ผมเมื่อเช้านี้ผมก็ไปถ่ายทำของโครงการในนี่มาโครงการบ้านลำเชิงไกรเขาทำเป็นสวนผสมผสานแบบนี้เหมือนกันแต่เขาทำเป็นแนวหมู่บ้าน
ค่ะ อืม
รวมกัน
ค่ะ
ครับตอนนี้ผมมาเจอของพี่แล้ว
แต่
มันก็ไปอีกส่วนหนึ่ง
คือแต่ของเราเนี่ยคือบางทีผักเนี่ยมันก็ขาดไม่ได้
อืม
พอขาดไม่ได้ปุ๊บแต่พอมาอยู่เรารู้เลยว่า
แต่พี่แน่ใจว่าผักของผักของพี่ตรงนี้สปลอดสารพิษแน่
ไม่กล้ากิน มันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเอาไปตรวจได้เลยเพราะว่าในนี้เราจะหมักเอ่อก่อนที่จะปลูกเนี่ย ขุดหลุมก่อน
ก็เหมือนว่าหมักหมักพื้นหมักพื้นดินเอาไว้
หมักดินพอเรานี่ขึ้นมาปุ๊บดินมันจะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะนี่มันจะรุ่ยลงไปผักมันจะไม่งามได้ไงเพราะว่าดินมันจะไม่แข็ง
อืม แต่ต้นหอมนี่มันมีการฉีดยาฆ่าเชื้อยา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 ฆ่าฆ่าเชื้อโรคอะไรนะยาโรค
หอมเนี่ยที่เขาเขาใช้กันเขาปลูก กันนะคนขาคนปลูกไม่กล้ากินน่ะ
อืม
ทีนี้แต่เรากินน่ะทีนี้เรา
อันนี้พี่ไม่ได้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ฉีดยาเลยเนาะ
ไม่ได้ฉีดอะไรเลยนี่เนี่ย พี่น้องถ้าเรากินเองพี่น้องเรากินเนี่ยเราจะไปกล้าฉีดอะไรแล้วแล้วเราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจเราจะไปฉีดทำไม ถูกไหมพี่แล้วก็ก็ตรงนั้นน่ะเราทำกินเอง
อืมครับ โอเคครับวันนี้เราเข้ามาเยี่ยมนะฮะสวนพี่หมายนะครับนะครับต้องขอบคุณพี่หมายมาก
เดี๋ยวมาครั้งหน้านะคะเดี๋ยวมีอะไรมาฝาก
นะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาถ่ายให้ใหม่ครับท่านผู้ชมพี่หมายแกก็ให้ผักผมไปทาน
เออ
นะครับท่านผู้ชมครับนี่มะเขือเทศแล้วก็ผักใบถั่วฝักยาวต้นหอมครับท่านผู้ชมครับครับพี่หมายครับ
ค่ะ
ผมขอบพระคุณพี่หมายมากครับครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย แต่มาร์คยูทูบเบอร์ไว้ซื้อ YouTube อย่าฝรั่งคอมไดไทยแลนด์เอ่อมาร์คมาร์คอุดันลีเบอร์ไทยแลนด์ไว้ซื้อ
ยับ From German
เยอรมัน ทีนี้ปลาเนี่ย เขาจะเอาบ่อ เขาจะเอาบ่อคืนทำไงดีที่เรามีค่ะให้เขาขุดเลย ให้เขาขุดเลยตรงนี้เลย
เอามาลงนี่
อ๋อ
เอามาลงนี่แทนแทน
แทน
เยอะไหม
ห้าร้อยอ่ะห้าร้อยตัวค่ะ
ปลาอะไรครับ
ขายได้ขายได้ไปเนี่ยเนี่ย
นั่นดูดิพี่
เป็นปลาอะไรปลานิลปลาดุกหอ
ยัง ปลาดุกค่ะปลาดุกปลาดุก
จะเอามาเลี้ยงตรงนี้
อะไรยังเลยจะได้ขายไปแล้วเนี่ย
แล้วแล้วไก่แล้วไก่ไข่นี่ได้กินได้กินทุกวัน
กินได้ขายได้
ไม่ต้องไปซื้อเลย
ได้ไปซื้อเลยได้ขายอีกต่างหาก
นะฮะไม่ต้องไปซื้อเลยไข่ไก่
ค่ะ ได้ขายอีกต่างหากค่ะ
กี่ตัว
มะเขือเทศไม่ใส่ตู้เย็น
What's pen diesel how much
อ่า
เอ่อ thirty thirty
ฟื้มสิกฟื้มสิกตึกฟื้มสิกแต่ห้าสิบตัว
เอ่อพูดภาษาอังกฤษพูดได้เนาะ
นะจ๊ะ อ่านี่
อ่า
อันนี้กินได้เลยไม่ต้องไม่ไม่
โอเคครับ
ไม่ต้องล้างเลยเอากินเลยกัดกินเลย
ผมผมผมกินไม่เป็น
เอาเนี่ยกัดให้กินเลยกัน
โอเคครับ
เด็ด เด็ดแล้วกินได้เลยเนี่ย
ไก่ไข่ไข่ไก่นี่วันหนึ่งเก็บได้เท่าไหร่
ไข่ตอนนี้
ถ้าสามสิบตัวก็
ถ้าสามสิบตัวก็ได้ประมาณยี่หกยี่สิบเจ็ด
โอ้
ยี่สิบห้าอ่า
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดไข่
แล้วเมล็ดพันธุ์พวกนี้ซื้อที่ไหนมา
อันนี้ซื้อค่ะซื้อเป็นซองมาลองอันนี้รุ่นทดลอง
รุ่นทดลองเพิ่งจะเริ่มเริ่มปลูก
การรุ่นทดลองเพิ่งจะเริ่มเพิ่งเริ่มปลูกได้รอบนี่ปลูกได้รอบแรกคือถั่วนะฝักยาวน่ะ
อ่า
เด็ดกินทุกวันไปจังหันไปอะไรก็จะเด็ดไปทำจังหันผักแล้วก็ผักพวกนั้น ทำกับข้าว
อืม
เพราะว่าเนี่ยผักเนี่ยเช้ามาเรา ตัดอย่างเงี้ยผัดไปวัดไปอะไรได้เลย
อืม
ไม่ต้องถั่วเนี่ยมะเอแตงแตงกงแตงกวาเนี่ย
อ๋อโอเคครับ
เราเด็ดคือเราไม่ได้ เราไม่ได้ใส่
อย่างนี้มันมีความสุขทางใจเนาะพี่
ขี้วัวอย่างเดียวใช่ใช่
เป็นความสุขทางใจเลยเอาเลยพี่ครับ
ใช่ใช่เอออันนี้เนี่ยคือกินได้เลย
อืมโอเคครับเป็นปลอดสารพิษเลยเนาะ
ไม่ต้อง ว่าสามพริก
ปลอดสารพิษเลย
คือเราไม่ใส่ไอ้นี่ ขี้งัวเนี่ยก็น่ะหมักหมักหมักไอ้หมักดินเองอ่ะ
เออ อืม
เราหมักดินตรงนั้นอ่ะ
อืม
พอเวลา
ในพื้นที่ตรงนี้ก็หนึ่งงานแล้วข้างในบ้านอ่ะ
มัน ในบ้านนั้นปลูกบ้านมันบ้านอยู่อาศัยเฉยๆแต่มัน
เป็นอยู่อาศัยอยู่อาศัยเฉย
แต่เรามีอีกสี่ไร่อยู่กำลังเอาพวกผักนี่เอาไปปลูกมีแล้วมีฟักทองมีแตง
อยู่ไกลไหม
มี สวนบ้านกับหลังบ้านน่ะลีกำลัง
ลงลงมาเยอะยัง
ที่ ปลูกเอ่อมะพร้าวขุดสระ อันนั้นเนี่ยมันจะดูดี
อืม
ขุดสระแล้วก็
สี่ไร่
สี่ไร่กำลังกำลังเริ่มใส่แล้วก็ลง
แล้วถามว่าตรงนั้นแหล่งน้ำก็คือใช้ใช้บ่อ
แต่เอาน้ำจากนี้ไป
ใช้สระน้ำอย่างนี้ไป
น้ำในบ่อมันยังเพิ่งปีแรกมันยังไม่เยอะ
อื มโอเค
ก็เอาน้ำจากสระเนี่ยเดินเดินน้ำไปเลยค่ะกะว่าจะไปทำแบบนี้แหละแต่ตรงนั้นจะไปลงแบบ
เออ
แล้วก็เอาไอ้ หัวเชื้อ
อืม
หัวเชื้อชีวภาพหัวเชื้อที่วัดมี
ไม่ได้ใช้เคมีเลยเนาะ
ไม่มีค่ะไม่มีเลยผักทุกอย่างเด็ดกินได้เลย
อืม
กะไอ้นี่เลย
ครับอืมโอ้โหนี่ดูมะเขือเทศดิครับอืมท่านผู้ชมครับนี่
เนี่ยเพราะว่าแฟนซื้อมาที จ้ะ เพราะเพราะแฟนซื้อซื้อ
นะปลูกเหอะ
นี่นี่ต้องอย่างนี้นี่นี่ นี่ดูด้วยที่เป็นพวงเนี่ย
อืม โอ้โห
ข้างในเนี่ย หลังบ้านนู้นก็มีนะ
อืมอันนี้พูดกันง่ายๆว่าผักนี่ต้องไม่ต้องซื้อกินเลย
หลังบ้าน จ้ะผักไม่ต้องซื้อเลยเมื่อ
อ่าก็มีบางอย่างแค่นั้นเอง
จ้ะเมื่อก่อนนี่ซื้อ ซื้อแล้วมาแล้วเก็บแล้วมันอาทิตย์เดียวนี่ก็เน่าแล้ว แต่อย่างนี้สองอาทิตย์สามอาทิตย์ไม่มีเสีย
อืม อืม
เพราะว่ามัน
โอ้นี่แป๊บเดียวนะได้เจอกันเนี่ยเขาเรียกมะเขือท้อ
จ้ะ อืม
ครับอืม
เพราะว่าไม่เพราะว่าแล้วแฟนแกชอบกินสลัด
อืม
เนี่ยแกแก แกซื้อมาทีถุงใหญ่ๆแล้วพอเรากินไม่ทันอาทิตย์เดียวมันก็น่ะมันเน่าไง
อืมครับโอ้โห
นี่เอาด้านตะกร้ามาให้พี่ใส่เลยแดงแดง
อืม นะเด็ดโชว์เลย
เด็ดโชว์เลย
พี่เดี๋ยวเด็ดโชว์ถั่วฝักยาวหน่อยโชว์ผมนิดนึง
เด็ดโชว์เลย
เดี๋ยวเอาตะกร้ามาก่อน
<laughs> มันยัง
นะครับ
มันยังไว้งามๆไว้ไว้ของกำลังขึ้นก่อนเดี๋ยวเจอ
นี่ อ่ายังสวยเลย
เออ ตะกร้านั่นไม่มีใช่ไหม
ก็อยู่อยู่กัน
เอานั่นแหละถังนั่นแหละ
อยู่กันสองคนเองโอ้โหสบายสบายเลยนะ
อยู่พี่สาวอีกคนนึงแต่พี่สาวนั่นก็เขา
อืม ตรงนี้ก็จะเป็นค้างถั่วฝักยาว
จ้ะ
อืมก็
อันถั่วฝักยาวแต่ว่ามันหมด
แต่มันใกล้ใกล้จะวายแล้วแต่บางส่วนก็ยัง
จะหมดรุ่นแล้วอืม
บางส่วนก็ยังเก็บได้
ยังยังเสียดายอยู่ก็เลยเดี๋ยวรุ่นใหม่ขึ้นมาก่อน
อ่ารุ่นใหม่นี่กำลังโต
เออ
ครับท่านผู้ชมอืม
รุ่นใหม่กำลังโต
แล้วมัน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 เนี่ย
มันอันนี้กำลังจะขยายซื้อซื้อพันธุ์เข้ามาสิบสิบเก้าเส้นมันเป็นเส้นเนอะเนาะ
อ่าโอเคครับเอากระป๋องมาใส่แล้วกระป๋อง
สิบเก้ายอดสิบเก้ายอดไอ้สิบเก้ายอดนี่ พอมาต่อดูทีเนี่ยเยอะก็เลยก็เลยกำลังจะขยายไปที่อีกสวนหนึ่ง
อ่า
สวนนั้นน่ะคือ
ว่าคุณโทมัสกินไม่ทัน
โอ้ หลังบ้านก็เยอะนี่ลี เนี่ย ลูกใหญ่ๆหลังบ้าน หลังบ้านก็เยอะ
อืม อ่าเก็บถั่วฝักยาวเลยพี่
ถั่วฝักยาว
มาทิวทัศน์มาเข้ามาแค่สวนนี้ก็อิ่มแล้ว นะครับมีหมดทุกอย่างครับท่านผู้ชมถั่วฝักยาว
อืม ต้องต้องโอ้โหตอนมันขึ้นใหม่ๆ
เยอะเลยฮะ
เยอะมากแค่นี้แหละกินไม่ทัน
อืม
เราไม่ต้องไปซื้อไหนเลยแล้วลำพังจะกินเช้าหนึ่งกำหนึ่งนี่เอาตรงนี้แหละ
ใครไปใครมาก็แวะมากินเนี่ย
เออ แล้วแล้วแล้วเขา พี่น้อง ใครผักอะไรที่นี่ก็มาเอาเลยผักมากินมาเอาเลยเพราะผักเราปลอดสารทำเผื่อพี่น้องด้วย
อืม อืมถั่วฝักยาวครับท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นมะเขือเทศกับถั่วฝักยาว
เขา เขา อืม มะเขือเทศหลังบ้านงามงามเลย เออ มะเขือเทศแบบ ลูกใหญ่ๆ
มะเขือเทศท้อ
กิน อืม นี่มันเกือบมัน
ครับแปลงตรงนี้เนี่ยเออพี่ซื้อแล้วบูรณะเพื่อให้มันใกล้บ้านแต่ข้างในไม่มีพื้นที่ปลูกผักเลย
ข้างในข้างในนี่ครัวอยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ย
อ๋อ
ครัวของพี่สาวนี่กินทำครัวทำอะไรตรงนี้เลยเนี่ยประตูเนี่ย
อ่าเปิด มีประตูเปิดออกมาปุ๊บมาเอาผักเลยโอ้โหสบายสบาย
เอาปุ๊บมาเอาผักเลย เพราะว่าเพราะว่าที่เลือกทำตรงนี้
ลี ไปถอนต้นหอมให้ดูนี่ถอนให้เห็นเลย
อืม
สักหน่อยหนึ่ง ครับนี่ครับเป็นแปลงต้นหอมเปล่า
ค่ะแปลงต้นหอมเนี่ย
ตอนนี้หอมปลอด
ได้ขายอีกต่างหากนี่
ได้ขายด้วย
ใช่เพราะว่า
อ่าโอเคครับนี่ครับ
ก็ขายทีละร้อยกว่าบาทเพราะว่า
นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับก็คือแปลงต้นหอม
อืม
ถอนเป็นไหมนะ
เดี๋ยวเอาห่างๆเลยเอาเอาในในลีเอาที่มันเออที่มันถี่ๆ
<laughs> อ่าถอนนี่ครับ อันนี้ปลูกเองทานเองเออครับท่านผู้ชมครับ
ปลูกเองทานเองค่ะ อืม ผักพวกนี้ก็
แปลงนี้ก็เป็นแปลงต้นหอมครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ อ่า
เพราะถ้ากินอย่างเงี้ยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่า
ตัวที่เราไปซื้อน่ะคนที่เขาปลูกจริงๆนะเขาไม่กินของที่เขาเขาปลูกนะ
อืม
ครับโอเคพอละนะ
เขาจะไปปลูกในกระถางแล้วกินอีกทีนึง
เราแค่ถอนเป็นตัวอย่าง ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับก็คือปลูกผักทานเองครับข้างบ้าน
พริกเราปลูกนี้มันกระดกเนี่ย
นะครับ อ่าไป อืม
เพราะเวลาจะทำกับข้าวทีครัวเราอยู่ตรงนี้เอง
มีครบเนี่ยมะกรูดไม่มีใบมะกรูดตะไคร้
เดินเดิน มะกรูดมะกรูดกำลังปลูก
อ่า
มะกรูดเนี่ยมันยังขึ้นกำลังปลูกแล้วก็ผัก
อ่าโอเคครับนี่คือต้นพริกครับท่านผู้ชมครับ
เออนี่จะเด็ดทีทีละกำเนี่ยเราเราได้เลยเพราะ
อ่า ไม่ต้องไปแช่ตู้เย็นเลย
ใช่ใช่ไม่ต้องแช่
ครับและนี่มันต้นอะไรเนี่ย
อันนี้ฟักทองค่ะ
ฟักทองโอเคครับ
อันนั้นฟักทองอันนี้กำลังจะขึ้นเขาเรียกอะไรเนี่ยถั่ว ถั่วลื่น
อ่า
นั่นนั่นนั่นกำลังปลูกเนี่ย
โอเค
แต่ถ้าเย็นอย่างนี้เช้าต้องไม่ แดดมันแรงเนาะ
อืม อืม
ว่าไปแล้วแดดมันแรงมันมันจะสู้และไอ้นี่พวกนี้กระหล่ำนี่ก็ลองปลูกดูนี่กระหล่ำดอก
อืม
อันนู้นเป็นกระหล่ำหูเอเขาเรียกอะไรหัว
กระหล่ำปีกระหล่ำ
นี่กระหล่ำนี่เออนี่แหละกระหล่ำปี
ไก่นี่เลี้ยงไว้กี่ตัว
ไก่ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบแล้ววันหนึ่งออกไข่
มันมีสองรุ่น
อาจได้ขายด้วยเนาะ
ค่ะได้ขายค่ะได้ขายเพราะว่าเหลือเหลือกินตอนแรกเลยเป็นคนชอบกินไข่
อ่า
กินไข่แล้วบางทีมีบางช่วงที่มันขาดเนาะช่วงโควิดเนี่ยมันขาด
อืม
ขาดแล้วก็อุ้ย
ช่วงนี้ก็เหลือเยอะก็เลยไว้ขายเองเลย
ก็เลยไปซื้อมาแล้วก็เลยคิดสนุกเอ้าเราก็มีที่
ก็ก็เลยเอามูลเอามูลไก่ตรงนี้มาเป็นปุ๋ยด้วย
จ้ะ มีที่เราปลูกผักเราก็จะเผื่อเราเราไม่ต้องไปเอา เอาขี้ไก่มาใส่ผักพวกเรานี่แหละเราก็นึกอย่างนั้นก็เลย
แป้งเอ่ออะไรผักชีตั้งโอ
ค่ะ
โอ้มีทุกอย่างเลยเนาะ
ไม่ไม่ ถ้ามาแรกๆโอ้โห ผักผัก
อืมห้าสิบตัว ได้กินไข่วันละประมาณกี่ใบ
เดี๋ยวผัก ไข่อ่ะมันจะประมาณสี่สิบห้าสี่สิบสี่ค่ะ
เออ
ได้ประมาณนั้น
เวลาถึงเวลาเข้าเข้าคอกเอง
ค่ะค่ะเอ่ออันนี้ พอถึงเวลาเราแค่ไอ้นี่มันก็ไปแล้วเนี่ยเข้าคอก
อืม ครับ
น่ะผักมากินได้ถั่วไอ้นี่เลยเลย
อืม
ไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องมีสารไม่มีไม่มีอะไรเนี่ยรดน้ำเปล่าๆนี่แหละ เพราะปลูกกินเองเพราะว่า เรามีความรู้สึกว่าผักที่เขาซื้อนี่ไม่ปลอดภัย
ถ้าปลูกแค่นี้ก็เหมือนมีตู้เย็นอยู่ข้างบ้านไง
โอ้โหแล้วเสร็จแล้วไม่ว่าพี่แกสำรองประตูไว้เรียบร้อยแล้วพออยากกินก็เดินแพร่ออกมาไม่ต้องไปเข้าอ้อมไม่ต้องไปอ้อม
ทำกับข้าวนะ
ไม่ต้องไปอ้อมเลย
ต้องเลยนี่กำลังจะลงเลยเออเดี๋ยว
เออ พี่ไม่มีลูกน้องเลยก็ทำอยู่คนสองคนสามคนเนี่ย
มีลูกน้องช่วยอยู่คนหนึ่ง
เหรอ
เพราะว่าเพราะว่าเรามี
เพราะว่างานข้างในแกยังมีเยอะ
แกอยู่สวนนอกวันนี้แกอยู่สวนนอกเขาคนนั้นนะเขาจะช่วยเฝ้าวันนี้นี่กำลังจะลงว่าจะลงผักผักเออมันหมดรุ่นไปเนี่ยนะ
อืมอ๋อ อ่าโอเค อ๋อตอนนี้เราต้องปลูกทดแทนตลอด
จะปลูกทดแทนปลูกสลับกันค่ะ
เวียนเวียน
ปลูกปลูกสลับปลูกสลับเพราะว่าผักนี่ยังไม่ได้ลงในช่วงช่วงเขาไม่สบายและเราก็กำลังยุ่งเราเลยเลยไม่ได้
อืม อืม อืม
มาทำไอ้นี่
นั่นเอ่อไพลีเก็บอะไร เก็บไปแก้มผักเนาะไปแก้มน้ำพริก
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะแก่ขึ้นแล้วไงใช่ไหม
เออด้านด้านนั้นน่ะกวางตุ้งไอ้ที่งามๆน่ะเด็ดทะลียอดยอดนั่นน่ะดี
เอออ่าเก็บเลยเก็บเลย
เออ
เอาตูดให้ฉันดูหันไปนู้น <laughs> เอาเลย
เดี๋ยวไว้ผักงามๆแล้วจะเรียกมา
บอกไพลีเดี๋ยวผมมาเอง
นะผักไว้ผักงามๆมันมีมันจะมีหลายอย่างแล้วผักสวยๆเดี๋ยวจะเรียกมา
มาโอ้โหนี่เก็บได้เยอะ
เดี๋ยวถ้างั้นมานี่มันเก็บไม่ทันแล้วเนี่ย จะแก่ทิ้งแล้ว
แล้วพี่กินทันแล้วเนี่ย
ก็ก็เรียกเขามากินเลยเด็เรียก
ก็แจก
ฮะ
ชาวบ้านนี่เด็กใครจะกินผักก็เรียกเขามาช่วยกันกิน
ก็บางทีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขายอยู่หน้าบ้านก็เอาผักนี่เดี๋ยวไปใส่
อ่า
โอ้จงก๋วยเตี๋ยวที่ก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้านนั่นน่ะ
อ่า
โอ้ยผักชีงามมากนี่ผักชีนั่นกำลังลงผักชีนั่นน่ะผักชีไทยอ่ะ ไอ้หนานที่
เขาเรียกผักชีเลือด
เออนั่นน่ะเนี่ยเนี่ยนั่นก็ ลงนี่เพราะว่าคนคนที่ช่วยทำแกป่วย
ใคร
ฟื้นแล้ว
เอาพอ นั่นก็อยู่สองคนก็กินไม่ทันนี่แก
ร้านนี้เป็นผักเออจริงๆเป็นผักเออไอ้นี่ สลัด
ตรงนี้เตรียมไว้ปลูกผัก
อันนี้ผักสลัดกับผักสลัดงา
ปลูกผักสลัด แปลงนี้
กิน
มมากนี่
อ๋อ
กินกินโอ๊ต
มันหมดรุ่นไป
อ๋อตอนนี้หมายอ๋อ
กับเลดโอ๊ต
เออกินโอ๊ตผักสลัด
ครับ ตอนนี้หมดรุ่นไปแล้วส่วนแปลงนี้
อันนี้เป็นผักชีไทยนี่
ก็หมดไปแล้ว
หมด
ก็นี่ก็เหลือ
นี่เพิ่งผักชีไทยรุ่นแรกรุ่นสอง
อ๋อเพิ่งลงอ๋อ
ไว้อยู่